เมื่อเวลาสอนให้เรารักชีวิตอีกครั้ง Mono no Aware ความอ่อนไหวของการเปลี่ยนผ่าน มีคำญี่ปุ่นคำหนึ่ง ที่แปลเป็นไทยได้ยากมาก แต่คนญี่ปุ่นทุกคนรู้สึกมันได้ตั้งแต่ยังเด็ก คำนั้นคือ Mono no Aware แปลได้ประมาณว่าความอ่อนไหวต่อการเปลี่ยนผ่านของสิ่งต่างๆ มันคือความรู้สึกเศร้า แต่ไม่ใช่ความเศร้าแบบสิ้นหวัง มันเป็นความเศร้าที่งดงาม เพราะเราเข้าใจมันว่าไม่มีอะไรอยู่กับเราได้ตลอดไปค่ะ ตอนที่ซากุระบาน เราทุกคนรู้ดีว่าอีกไม่กี่วันมันก็จะร่วง แต่เรายังอยากไปดูมันอยู่ดี เพราะเรารู้ว่ามันจะไม่อยู่กับเรานาน และนั่นเองที่ทำให้การบานของมันมีค่า ชีวิตของเราก็เหมือนกันนะ บางสิ่งเข้ามาเพื่ออยู่กับเราแค่ช่วงเวลาหนึ่ง บางคนเข้ามาเพียงเพื่อทิ้งรอยยิ้มไว้ แล้วก็จากไปอย่างเงียบๆ และเวลาที่สิ่งเหล่านั้นจากไป อย่าเพิ่งรีบลืม เพราะการคิดถึงเองก็เป็นรูปแบบหนึ่งของความงาม Mono no Aware ไม่ได้สอนให้เราเศร้า แต่มันสอนให้เรารู้สึกอ่อนโยนกับการเปลี่ยนแปลง เพราะทุกการจากไป คือการเปิดพื้นที่ว่างให้สิ่งใหม่ได้เข้ามา เมื่อเรายอมรับว่าไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไป เราจะเริ่มใช้ชีวิตอย่างเบา และเริ่มมองทุกอย่างด้วยความอ่อนโยนมากขึ้น ฉันชอบที่คนญี่ปุ่นไม่กลัวการแก่ ไม่กลัวเวลาผ่าน เพราะเขาเห็นว่า รอยเหี่ยวย่นคือหลักฐานของความรักที่เคยมี และช่วงเวลาที่เคยใช้ชีวิตอย่างเต็มหัวใจ เธออาจกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านของชีวิต ช่วงที่ไม่รู้ว่าจะไปทางไหน ช่วงที่บางสิ่งจบลง แต่ยังไม่เห็นสิ่งใหม่ชัดเจน อย่ารีบ เพราะช่วงระหว่างทางนั้นแหละ คือช่วงที่หัวใจเราได้เรียนรู้ความอ่อนไหวที่แท้จริง ในวัดเก่าแห่งหนึ่งในญี่ปุ่น มีประตูไม้ที่ไม่มีวันปิดสนิท เพราะอาจารย์บอกว่า ความไม่สมบูรณ์ คือช่องทางที่เวลาเดินผ่านเข้ามาได้ คืนนี้ขอให้เธอไม่ผลักไสความเศร้า และไม่รีบหาความสุข แต่ขอให้เธอรู้สึกกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในใจอย่างช้าๆ เพราะเมื่อเธอกล้ารู้สึกจริงๆ เธอจะพบว่าความเศร้านั้นไม่ได้ทำร้ายเธอ มันกำลังทำให้เธออ่อนโยนขึ้น เหมือนซากุระที่ร่วงอย่างเงียบๆ มันไม่ได้ร้องไห้ แต่มันยอมรับว่าหน้าที่ของมันได้จบลงแล้ว และในความยอมรับนั้นเอง คือความงามที่ไม่มีวันดับค่ะ เธอไม่ต้องเข้มแข็งตลอดเวลา เพราะบางคืน ความอ่อนไหวก็เป็นสิ่งที่สวยงามที่สุด และบางครั้ง การร้องไห้เงียบๆ ก็คือการแสดงความรักที่ซื่อตรงที่สุดต่อหัวใจตัวเองค่ะ Mono no Aware คือการยอมรับว่าสิ่งที่เรารักกำลังเปลี่ยนไป แต่เรายังสามารถรักมันได้ในขณะที่มันเปลี่ยน และนั่นคือความรักที่โตพอจะเข้าใจเวลาค่ะ คืนนี้เมื่อเธอหลับตา ขอให้เธอปล่อยทุกอย่างให้ไหลไปกับเวลา และรู้ว่าทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเธอล้วนมีค่า แม้มันจะไม่ได้อยู่ตลอดไป เพราะความอ่อนไหวไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือเครื่องหมายว่าหัวใจของเธอยังมีชีวิตอยู่ ขอให้เธอฝันดีในคืนที่ซากุระกำลังร่วง และหัวใจของเธอกำลังเรียนรู้ที่จะยิ้มให้กับการจากลา